สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันในคลิปที่2นะคะ ซึ่งเราก็ได้ถักค้างไว้ คลิปที่2ก็จะเป็นการต่อจากช่วงเอวลงมานะคะ ก็จะเป็นลายสับปะรด ก่อนที่จะไปติดตามรับชมคุณป้าก็ขอขอบคุณเพื่อนนักถักทุกท่านทุกคนนะคะ ที่ติดตามกันมาโดยตลอด แล้วก็ฝากข้อความ สอบถามพูดคุยกันเข้ามานะคะ ก็ขอขอบคุณมากมายค่ะ เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะพาไปดูวิธีถักกันเลยค่ะ เชิญรับชมค่ะ เราก็ถักมาถึง ตรงที่สายตกบ่านี้นะคะ ซึ่งถักเรียบร้อยแล้วก็จะได้งานแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นกระดุมนะคะ เพื่อนๆก็หากระดุมที่เราชอบจะเอาแบบไหนก็ได้นะคะ มาติด2เม็ดตรงนี้ กระดุมนี้ก็ต้อง ลองเอามาใส่ตรงนี้ดูนะคะ ว่ารอดได้ไหมนะคะ ขนาดของเขาเนาะ บางคนอาจจะดึงยาวก็ใช้เม็ดใหญ่หน่อยนะคะ ค่ะ ก็ดูให้ดูสวยงามเลยนะคะ นี่ก็จะอยู่แบบนี้ประมาณนี้นะคะ สายเสื้อของเรา ทีนี้เราจะมาดู ขั้นตอนที่2เราจะพลิกงานกลับนี้แล้วเราจะถัก จากตรงนี้ลงไปนะคะ มาดูค่ะ การเริ่ม งานในส่วนที่2นี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้า เราจะเริ่มงาน จากด้านหลังนะคะ เพื่อเวลาที่เราเชื่อมต่อแล้วจะไม่ได้เห็นรอยต่อเนาะ ให้อยู่ข้างหลังนิดนึงประมาณนี้นะคะ ค่ะ มาดูกันเลยค่ะ มาดูเลยค่ะ เราจะเริ่มงานจากตรงนี้ก็ได้นะคะ ตรงที่เราเริ่มต้นงาน ตอนแรกเลยนะคะ เราจะให้อยู่ตรงหลัก ถักไปด้วยกันเลยค่ะ เราจะโซ่หนึ่ง แล้วก็คอทอไปอีกหนึ่งครั้งเพื่อให้ เขาล็อกงานไว้เนาะ จะเป็นแบบนี้ จากนั้นเราจะคอทอลงในช่องนี้3หลัก ตรงนี้นะคะ เราก็จิ้มลงไปเลยค่ะ ตรงนี้ ทุกช่องเราจะคอทอ3หลัก พอมาถึงหลักตรงนี้เราก็ คอทอ1หลัก ก็จะได้งานแบบนี้นะคะ ตรงในช่องนี้3หลัก ก็จะถักไปแบบนี้ค่ะ จน จบแถวเลย เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ เราก็ถักมาจบแถวก็จะได้งานแบบนี้ มาดูแถวที่2นะคะ โซ่1คอทอลง ที่เดิม โซ่3ข้าม3หลักมาหลักที่4คอทอ1ครั้งโซ่3เหมือนกันเลยค่ะ ข้าม3หลักมาหลักที่4คอทอ แถวที่2และที่3จะถักเหมือนกันนะคะ เขาจะอยู่ตรงหลักนี้พอดี ถักให้ครบแถวเลยค่ะ เราก็ได้ถักมาถึงแถวที่3แล้วนะคะ จะเห็นว่าแถวที่3ก็ ถักเหมือนแถวที่2นะคะ โซ่3แล้วก็มาคอทอตรงนี้ให้ตรงหลัก เป็นการถักง่ายๆนะคะ แต่ก็สวยงาม ลายเขาจะออกมาแบบนี้ ให้นับช่องนะคะ ช่องโซ่3จะมีอยู่ทั้งหมด48ช่อง อย่าให้ขาดให้เกินนะคะ ช่องโซ่นี้ ต้องได้48เพราะว่าจะมีผลต่อการถักลายสับปะรด มาดูแถวที่4จะเป็นการเริ่มต้นลายสับปะรดนะคะ เราจะเลื่อนห่วงมาไว้ ตรงช่องนี้1ครั้ง โซ่3พัน1ครั้ง ให้ได้2หลัก โซ่2พัน1ครั้งในที่เดิม อีก2หลัก โซ่3ข้าม1ช่อง โยงมาช่องนี้เลย ทำเหมือนเดิมค่ะ นะคะ ตรงนี้จะเป็นโซ่2ตรงนี้โซ่3ข้ามนะคะ เราจะถักแบบนี้ไปตลอดทั้งแถวเลย อย่าลืมข้ามช่องนะคะ เดี๋ยวเพราะว่า เขาจะ ถี่เกินไปนะคะ ถ้าไม่ข้ามช่องนี้จะเป็นการถักผิด ลายสับปะรดเราก็จะขึ้นไม่ได้นะคะ ค่ะ ถักตามนี้เลยค่ะ เราก็ถักมาครบแถว ให้นับดูนะคะ จะมีอยู่ 24 ช่วงลายนะคะ โดยรอบ นับ 1 2 3 แบบนี้จะมีอยู่ 24 ช่วงลาย มาดูแถวต่อไปเลยค่ะ เราจะเลื่อนห่วง มาไว้ตรงกลาง โซ่3พัน1ครั้ง โซ่2พัน1ครั้งอีก2หลัก โซ่3ก็เหมือนเดิมค่ะ ต่อไปโซ่3มาดูตรงนี้นะคะ เราจะพัน1ครั้ง1หลัก โซ่2พัน1ครั้งอีก1หลักเป็นตัว V แบบนี้ โซ่3โยงมาเลย โซ่3 เดี๋ยวคุณป้าจะอธิบายอีกทีนะคะ เผื่อมือใหม่เนาะก็ดูแล้วก็จะงงๆนะคะ ค่ะ นี่คือหนึ่งช่วงลายของเรา ตรงนี้จะโซ่2โซ่3 2 3 2 3ตรงนี้ก็จะเหมือนกับเราเริ่มต้น2ตัวนี้นะคะ จะแตกต่างก็ตรงนี้ เพราะว่าเราจะเริ่มต้นสับปะรดตรงนี้ เราจะถักแบบนี้ไปตลอดทั้งแถวเลยนะคะ พอต่อไปก็ย้อนกลับมาดูตรงนี้ เข้าใจตามนี้นะคะ นี่คือหนึ่งช่วงลายจะถักแบบนี้ ช่วงลายต่อไปก็ถักเหมือนเดิมค่ะ เราดูตัวนี้เป็นตัวหลักเริ่มต้นเลยนะคะ ดูไปเลยค่ะ อันนี้ก็หนึ่งช่วงลาย ช่วงลายต่อไปก็มาดูตรงเริ่มต้นตรงนี้ค่ะ จะถักวนกันอยู่อย่างนี้นะคะ จนได้ครบแถวค่ะ เดี๋ยวมาดูในแถวต่อไปกันค่ะ คุณป้าได้ทำมาครบแถวแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้นิดนึงค่ะ นี่คือตอนที่เราเริ่มต้นนะคะ ตรงนี้ พอทำได้ครบรอบแถวแล้วให้นับตัว V ตัว V นี้นะคะ ให้นับดูทั้งหมดจะมีอยู่8ตัวนะคะ ตัว V นี้ งานเขาก็จะออกมาแบบนี้ พอมาครบรอบเขาก็จะลงตัวพอดีนะคะ ทีนี้มาดูเราจะขึ้นลายสับปะรดแล้วนะคะ เริ่มต้นทุกครั้งเราจะต้องเลื่อนห่วงมาไว้ตรงกลางแบบนี้ การเริ่มต้นก็จะเหมือนเดิม โซ่3โซ่3มาดูตรงนี้ค่ะ ตรงที่ตัว V ที่เราจะขึ้นสับปะรดนะคะ เราจะพันหนึ่งครั้งในช่องนี้7หลัก ขั้นด้วยโซ่1 จะได้แบบนี้นะคะ อย่าลืมขั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ จากนั้นโซ่สามโยงมาเลย โยงมาก็ถักเหมือนเดิม เราก็จะได้หนึ่งช่วงลายแล้วนะคะ นี่ช่วงลายสับปะรดเขาจะเป็นแบบนี้ ลายสอง ข้างนี้จะอยู่ข้างสับปะรดนะคะ สับปะรดจะอยู่กลางแบบนี้ สับปะรดตัวนี้จะมีอยู่8นะคะ ค่ะถักให้ครบรอบแถวเลยค่ะ เราถักมาครบแถวก็จะได้งานแบบนี้นะคะ มาดูแถวต่อไป ตรงนี้ที่เราเริ่มต้นนะคะ จะถักเหมือนกันเลย คุณป้าก็จะไม่ถักให้ดูนะคะ ก็จะถักเหมือนกัน มาดูตรงนี้ โซ่สาม ขอทอตรงระหว่างที่เราทำโซ่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลูกสับปะรด โซ่สาม ลายสับปะรด ลายนี้จะแตกต่างจากลายอื่นนะคะ เดี๋ยวก็คอยดูว่าแตกต่างกันแบบไหน เขาจะเพิ่มขึ้นทุกลูกเลยนะคะ ลูกสับปะรด ตรงนี้ก็จะได้หนึ่งช่วงลายนะคะ โซ่สาม ตรงนี้ก็จะถักเหมือนที่เราเริ่มต้นนะคะ ถ้าตรงไหนที่จะแตกต่างออกไปคุณป้าจะอธิบายนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ ตรงไหนที่เราถักผ่านมาแล้ว ถักเหมือนกันคุณป้าก็จะไม่อธิบาย ตรงลูกสับปะรดจะมีอยู่ ตรงโซ่3นะคะ จะมีอยู่5ห่วงโซ่3 หนึ่งช่วงลายก็จะได้งานแบบนี้ จะเห็นว่า ตรงสองข้างของลูกสับปะรดนี้ก็จะถักเหมือนกันนะคะ ตรงที่เป็นลายสับปะรด ก็จะแตกต่างออกไป ถักให้ครบแถวค่ะ พอเราถักได้ครบแถวแล้วก็จะได้งานหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่คือหนึ่งช่วงลาย มาดูแถวต่อไปค่ะ แถวต่อไป นี้คุณป้าได้ทำไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะอธิบาย ตอนเริ่มต้นก็ ทำเหมือนแถวนี้นะคะ โซ่เหมือนกันเลย เท่ากันเลยนะคะ มาดูตรงลูกสับปะรด ตรงลูกสับปะรดเราก็จะโซ่3เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าห่วงตรงนี้เขาก็จะลดเข้าไปเหลืออยู่4ห่วง นะคะ แถวนี้ก็จะถักแบบนี้ไปตลอดทั้งแถวเลยค่ะ แตกต่างก็ตรงนี้มันงานลดข้าวนะคะ นอกนั้นก็เหมือนเดิม เหมือนแถวนี้นะคะ ผ่าถักให้ครบแถวค่ะ เราก็ถักได้ครบแถวแล้วนะคะ มาดูแถวต่อไปกันเลย คุณป้าจะไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะ มาดูตรงนี้ให้ดีๆ เราจะ แทรกลายขึ้นตรงนี้นะคะ เลื่อนห่วงก่อนให้มาอยู่ตรงกลาง โซ่3พันหนึ่งครั้ง โซ่2พันหนึ่งครั้ง อีก2หลัก โซ่1ตรงนี้เราจะพันหนึ่งครั้ง โซ่2พันหนึ่งครั้ง เราจะถักตัว V แบบนี้ โซ่1 พันหนึ่งครั้งสองหลัก โซ่สองพันหนึ่งครั้งอีกสองหลัก ค่ะจะได้งานแบบนี้ เราจะแทรกตัว V ขึ้นตรงนี้ ตรงสับปะรดก็โซ่สามเหมือนเดิมนะคะ ตรงดอกสับปะรดนี้ก็จะลดเข้าเหลืออยู่3ห่วง เราจะได้1ช่วงลายแล้ว ถักไปด้วยกันเลยนะคะ ตรงนี้โซ่หนึ่ง แล้วก็มาทำตัว V ก็จะเหมือนตอนที่เราขึ้นต้นตอนแรกนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ1ช่วงลาย เดี๋ยวทวนซ้ำนะคะ ตรงนี้ก็โซ่สอง โซ่หนึ่ง โซ่สอง หนึ่ง ตรง สับปะรดก็เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกับตรงที่เราเริ่มต้น ก็เราก็จะถักแบบนี้ไปตลอดทั้งแถวเลยนะคะ เราก็มาครบแถวอีกแล้วนะคะ ลูกสับปะรดของเราก็ เห็นชัดแล้วนะคะ ก็จะได้งานหน้าตาเป็นประมาณนี้ งานยังเหลืออีกเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราคงก็จะมีคลิปที่3กันต่อ เดี๋ยวคุณป้าจะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เราเพิ่งมาถึง ตรงนี้นะคะ งานยังเหลืออีกเยอะ ก็จะมีการเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วลูกสับปะรดก็เพิ่ม เพื่อที่จะขยายใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็ นี่ ก็จะมีการเพิ่มโซ่ แล้วก็เพิ่มลูกสับปะรด นะคะ แล้วก็ถักลงแบบนี้ รายละเอียดเดี๋ยวคุณป้า <laughs> พูดผิดเลยเนาะ คุณป้าจะไปแจกแจงที่คลิปที่3นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้คุณป้าก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันที่คลิปที่3ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะทุกคน